ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะพูดสดๆเกี่ยวกับ ประสบการณ์ที่ใช้ธนาธรนะครับ ผม ธีรพงษ์เงินอยู่นะครับ อายุ 44 ปีครับ ปัจจุบันอาชีพรับราชการตำรวจครับยศร้อยตำรวจเอกครับ ที่อาการที่ป่วยของผมก็คือด้วยปัจจุบันเนี่ยผม ไม่มีอาการแสดงอะไรออกมาเลยคือว่า เป็นคนที่สุขภาพดีแล้วก็เล่นกีฬาอะไรเป็นประจำมันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะผมปวดท้องแบบไม่เคยเป็นมาก่อนอ่ะแล้วชีวิตหนึ่งผมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยนอน แล้วทีนี้ พอมันปวดท้องใช่ไหมผมก็ไปโรงพยาบาล เขาก็รับแอดมิดนะครับเพราะมันปวดมาก ก็เลยตรวจไปตรวจเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์อะไรพวกนี้ครับผลปรากฏว่ามันเจอนิ่วปรากฏนิ่วในไตทั้งสองข้าง โดยที่หมอบอกว่าข้างซ้ายเนี่ยมันจะมีเยอะหน่อย ข้างขวาก็จะมีไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเม็ดเล็กๆก็นอนโรงพยาบาล3 วันเพื่อรอดูอาการ มันก็ปวดอย่างทรมานนะครับแล้วก็ ผลการอัลตราซาวด์เนี่ย หมอบอกว่าถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี้ยหมอก็ทำได้คือผ่าออกอย่างเดียวมันน่ากลัวนะครับผ่าตัดที่ไตมันน่ากลัว ก็คิดไปคิดมา เราก็ต้องไปโรงพยาบาลที่มีแพทย์เฉพาะทาง ก็เลยตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จากวันที่ป่วยนะ15 มีนา ก็ไปหาหมอที่ธรรมศาสตร์รังสิตวันที่19 มีนาแล้วก็เขาก็นัดตรวจ ใช้เวลาประมาณ50 วันนะครับถึงจะได้เข้าระบบอะไรเครื่อง MRI อะไรของเขาอ่ะ ทีนี้ระหว่างที่รอเนี่ย50 วันมันไม่มีอาการอะไรแล้วพอดีญาติผมนะเขาเอาธนาธรที่เขียนว่าธนาธรกรีนอ่ะมาทิ้งไว้ที่บ้านนานแล้วแหละผมก็ไม่เคยสนใจมันหรอกเพราะผมมาใช้แต่ยาสีฟันทรินิตี้คือด้วยตัวเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องสมุนไพรหรือว่าแผนโบราณเท่าไหร่นักครับ คือยังไม่ศรัทธาว่างั้นเถอะ คือระหว่างนั้นผมก็ดื่มไปประมาณ2 ขวดครับคือตื่นมาก็ดื่มวันละ20 ซีซีตามที่ ขีดที่แก้วนะครับ แล้วพอถึงเวลาไปตรวจที่ธรรมศาสตร์ก็เข้าเครื่อง MRI หรือว่าไอ้เข้าอุโมงค์อะไรนั่นครับ ก็ต้องทำการฉีดสีเข้าไปแล้วก็ เขาใช้เวลาตรวจมันรู้สึกมันนานนะครับนานเกือบ25 นาทีได้มั้ง กว่าจะออกมาจากห้องนั้นอ่ะผมก็เลยถามเจ้าหน้าที่เขาว่าทำไมมันนานจังอะไรแบบนี้เขาก็บอก ผลตรวจมันไม่เหมือนกับโรงพยาบาลแรกที่เขาให้เป็นแผ่นซีดีให้ข้อมูลหมอไป คือเหมือนกับว่าเขาหาไม่เจอหรือว่ามันน้อยอะไรประมาณเนี้ยก็หลังจากนั้นกลับบ้านก็มารอฟังผลอีก7 วันก็ไปพบแพทย์ หมอบอกว่า พี่หมอก็เป็นหมออาจารย์หมอนะครับแต่เขาก็เรียกเราพี่แล้ว บอกว่า นิ่วในไตข้างซ้ายมันเหลืออยู่แค่เม็ดเดียว ส่วนข้างขวาน่ะมันแทบจะไม่เหลือแล้ว ก็เลยดีใจว่า หมอบอกว่าไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรละให้กลับบ้านได้ไม่ต้องรักษาตัวต่อ ซึ่ง หมอเขาก็งงๆเหมือนกันนะว่าทำไมผลไม่ตรงกัน ก็ ระหว่างที่ดื่มครับดื่มธนาธรนะมันจะมีอาการก็คือว่าผมฉี่ปัสสาวะบ่อยปัสสาวะบ่อยมากแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะมันปวดขนาดที่ว่ามันมีก้อนออกมาเหมือนเม็ดข้าวสารเล็กๆครับที่เราปัสสาวะออกมาเป็นคือผู้ชายมันจะปัสสาวะที่โถฉี่ใช่ไหมครับมันสามารถเห็นได้ว่ามันมีอะไรหลุดออกมาแล้วหลังจากวันนั้นถึงวันนี้ผมก็ ยังไม่มีอาการอีกเลยนะครับ กลับจาก โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ยามากล่องหนึ่งซึ่งหมอบอกว่า กินตอนที่มันมีอาการปวดแต่มันก็ไม่เคย ปวดอีกเลยครับแล้วระหว่างที่รอ MRI อ่ะ ก็ไม่เคยกินยาอะไรนอกจากธนาธรกินไปแค่2 ขวดเท่านั้น แล้วกินมันก็ไม่มีอาการแทรกซ้อนหรือว่า เปลี่ยนแปลงอะไรนอกจากปัสสาวะบ่อยขึ้นครับ แล้วผลพลอยได้ของการดื่มธนาธรอ่ะคืออาชีพผมเนี่ยจะมีการตรวจสุขภาพทุกปีครับโดยโรงพยาบาลตำรวจจะตรวจประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปี คือผมเป็น ไขมัน คอเลสเตอรอลเนี่ยอยู่ประมาณ252ซึ่งเกินก็เกิน200ก็ถือว่าเกินใช่ไหมครับ แล้วกรดยูริกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.6 ก็ กรดยูริกเนี่ยที่เป็นสาเหตุทำให้เป็นนิ่วเป็นอะไรเนี่ยแล้ว พอพฤษภาคมปีเนี้ย ผมก็ตรวจร่างกายปกติจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วทีนี้ผลมันออกมานะมันแปลกใจตรงที่ว่า คอเลสเตอรอลเนี่ยมันลดเหลือแค่176จาก250กว่าเหลือแค่176แล้วไอยูริกเนี่ยเหลือแค่ 6.8 ซึ่งมันน่าจะเป็นผลพลอยได้จากการดื่มไอ้ธนาธรนี่แหละครับ